ก็ต้องขอเรียนว่าเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงจริงๆว่าเศรษฐกิจไทยจะย่ำแย่นะครับ จะแย่หนักกว่าที่เป็นอยู่มากนะครับ 5 ปีที่ผ่านมาที่ว่าแย่แล้ว ต่อไปข้างหน้าอีกไม่ทราบอีกกี่ปีนะครับ จะแย่ลงไปอีกเรื่อยๆ ก็อยากจะฝากว่าต้องระวังกันนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจโลกก็จะแย่นะครับ ธุรกิจหลายอย่างจะเป็นปัญหา เช่น ธุรกิจน้ำมันเนี่ยจะมีบริษัทน้ำมันของโลกเนี่ย ล้มละลายกันเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ยก็จะมี 500 บริษัทแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นธุรกิจพวกการท่องเที่ยวนะครับ สายการบินเอ่ยนะฮะโรงแรมเอ่ยเนี่ยก็จะเป็นปัญหาแล้วก็จะเริ่มล้มละลายกัน แล้วก็จะส่งผลกระทบไปธุรกิจอื่นๆ ซึ่งจะทำให้ไทยเนี่ยที่แย่อยู่แล้วแย่ลงอีก จะมีการ ตกงานกันเยอะนะครับ ไทยเนี่ยคาดกันว่าจะตกงานกันถึง 7 ล้านถึง 10 ล้านคนเลย ก็อยากจะให้ระวังกันไว้ ทุกวันนี้นะครับก็ยังมีคนฆ่าตัวตายกันเป็นจำนวนมากนะครับ หลายๆเหตุการณ์ก็เกิดจากนโยบายรัฐที่ผิดพลาดนะครับ มีการเยียวยาซึ่ง ไม่ถึงหรือไม่ก็เยียวยาผิดกลุ่มนะครับ ล่าสุดนี้ยังมีคนรัฐวิสาหกิจได้ 5,000 แต่ว่าคนที่เดือดร้อนไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ ก็เป็นห่วงว่าปริมาณการฆ่าตัวตายเนี่ยครับอาจจะมากกว่าปริมาณของคนเป็นไวรัสตายอีก ก็อยากจะฝากรัฐบาลว่าให้มีขั้นตอนในการดำเนินการให้สามารถเปิดดำเนินการธุรกิจได้ ไม่งั้นก็จะเป็นปัญหากันอีกนะครับ การที่รัฐบาลขยายพรก.ฉุกเฉินออกอีก1 เดือนเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยพรก.ไม่ได้ช่วยให้การหยุดการแพร่ระบาดนะครับ เป็นความสามารถของบุคลากรทางการแพทย์ที่สามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดได้พรก.เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการ ขยายไปเพื่อป้องกันคนมาขับไล่รัฐบาลหรือเปล่านะครับ เพราะว่ารัฐบาลคงห่วงว่าการบริหารงานที่ผิดพลาดที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะกลัวว่าคนจะออกมาขับไล่ก็เลย ขยายพรก.ไปอีก1 เดือน อันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงนะครับ ก็อยากฝากว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากรัฐบาลเหมือนกับว่าไม่ได้คิดก่อนที่จะล่วงหน้าว่าจะปัญหาใจ แล้วก็ไม่มีนโยบายที่จะดำเนินการก่อน จะเหมือนกับถูกด่าแล้วค่อยดำเนินการนะครับ ทุกวันนี้เหมือนกับขับเคลื่อนโดยการโดนด่า ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นปัญหานะครับ คือถ้าเราดูย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่เรื่อง หน้ากากเอยแอลกอฮอล์เอยก็เป็นปัญหาอย่างนี้ถูกด่าแล้วถึงจะแก้ไขจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเรื่องของการที่จะไปหักเงิน บัตรทอง 2,400 ล้านบาทใช่ไหมครับ จะไปตัดจากงบประมาณส่วนนี้ก็ถูกด่าก็เลยยกเลิกไปยอมถอยไปนะฮะหรือเรื่องแม้กระทั่ง 5,000 บาทนะครับที่ เนื่องจากว่า สั่งปิดเมืองแล้วคนเสียหายไม่มีรายได้นะฮะก็อยากจะให้การเยียวยาก็เลยมีออก 5,000 บาท แต่ก็ 5,000 บาทเนี่ยตอนแรกก็บอกว่า จะแจกแค่3ล้านคนใช่ไหมฮะแต่พอคนออกมาโวยวายกันเยอะ ก็ขยายออกมาเป็น9ล้านคนใช่ไหมแต่คนมาสมัครถึง27ล้านคนใช่ไหมฮะก็ขยายออกเป็น14ล้านคนอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลทำคือโดนด่าถึงจะทำโดนด่าถึงจะทำหรือแม้กระทั่งเรื่องของที่ค่าไฟฟ้าที่ผมเคยเตือนแล้วว่าพยายามให้ลดค่าไฟฟ้าก่อนรัฐบาลก็ไม่ได้สนใจจนกระทั่งคนก็ออกโวยวายกันอยู่บ้านกันเยอะใช่ไหมฮะเพราะว่ารัฐบาลให้อยู่บ้านแต่ค่าไฟฟ้ากลับแพงขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็ต้องมานั่งให้ใช้ไฟฟรีบ้างมาเริ่มลดค่าไฟบ้างอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลทำหลังจากโดนด่าแล้วและท้ายสุดก็คือเรื่องการจัดซื้อยุทโธปกรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปัญหาเหมือนกันที่ไม่ถูกด่าก็จะซื้อกันแหลกลานเลยเหมือนกันซึ่งไม่ได้ห่วงเลยว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไรกับภาวะที่ลำบากขนาดนี้แต่รัฐบาลจะไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์กันอันนี้คืออยากฝากไว้นะครับว่า ในภาวะวิกฤตเนี่ยคุณต้องคิดก่อนแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็ออกนโยบายก่อนไม่ใช่ถูกด่าทีทำทีถูกด่าทีทำทีมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับและเรื่องต่อมาคือเรื่องที่รัฐบาลจะเข้าร่วม CPTPP ผมว่าเรื่องนี้ต้องคิดให้หนักนะครับเพราะว่าผมว่าผลร้ายอาจจะมากกว่าผลดีเนื่องจากว่า รัฐบาลเนี่ยไม่สามารถเจรจาการค้ามาได้5ปีกว่าก็พยายามจะคิดว่าวิธีที่จะดีที่สุดเหมือนกับจะไปเอาหน้าได้ว่าได้สามารถเจรจาการค้าได้แล้วก็คือเข้าร่วม CPTPP เพื่อจะเอาหน้ารัฐบาลแต่จริงๆแล้วการเข้าร่วมเนี่ยจะเป็นปัญหาเนื่องจากแต่ก่อนเดิมเนี่ย CPTPP เนี่ยมันจะมาจากสหรัฐเป็นคนทำตอนหลังสหรัฐถอยตัวออกไปใช่ไหมฮะไอ้ไซส์ของ CPTPP นี่ก็เล็กลงเราเองเนี่ย มีการเจรจาการค้าเขตการค้าเสรีกับประเทศส่วนใหญ่ใน CPTPP อยู่แล้วการเข้าไปร่วมเนี่ยก็จะมีเรื่องปัญหาของเรื่องสิทธิบัตรยาเอ่ยเรื่องของ ลิขสิทธิ์ เมล็ดพันธุ์พืชเอ่ยซึ่งจะเป็นผลกระทบกับเรานะเนื่องจากในอนาคตหลังจากวิกฤตไวรัสโควิดแล้วเรื่องปัญหาสาธารณสุขเอ่ยนะฮะเรื่องปัญหาของการขาดแคลนของอาหารในโลกเอ่ยก็จะเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ที่เราจะต้องคิดกันให้ดีๆนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากที่เราจะคาดหวังว่าจะได้การลงทุนการค้าผมว่าเศรษฐกิจโลกหลังวิกฤตการณ์เนี่ยจะย่ำแย่มากแล้วการที่จะไปคาดหวังว่าจะได้การค้าการลงทุนมาเนี่ยผมว่าได้จะไม่คุ้มเสียนะครับก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้ อยากฝากเรื่องนี้แค่ว่าเหมือนที่บอกนะครับอยากให้รัฐบาลคิดให้ดีแล้วก็พิจารณาให้ดีนะฮะแล้วไม่ใช่ว่าถูกด่าแล้วค่อยทำถูกด่าแล้วค่อยทำเนี่ยผมว่าประเทศมันจะเดินไม่ได้แล้วก็จะเป็นปัญหาต่อไปขอบคุณครับ